สรุปกลิ่นอะไรอะที่เหม็น
เด็กใหม่คนนี้แหละค่ะทำน้ำพริกปลาร้ากินกับดอกแคนากินเข้าไปได้ยังไงอาหารชั้นต่ำแบบนี้
มันไม่มีหรอกนะคะชั้นต่ำแต่ถ้าจะต่ำมันก็คือจิตใจของเราค่ะ
แกว่าฉันเหรออยากกินเลย ถ้าอยากจะกินก็มาเก็บกินเอา
ดีค่ะ
เอ๊ะ นี่มันดอกแคนานี่ เจอของกินลำแล้วนักขนาดเลย เก็บไปให้หมดเลยดีกว่า โหย
คุณพ่อครับ คุณพ่อต้องทานอะไรบ้างนะครับ ไม่งั้นสุขภาพจะแย่
เช็ค พ่อทานอะไรไม่ลงหรอก แกรู้ไหมว่าป้าจุ๋มของแกยักยอกเงินบริษัท
เรื่องนั้นผมก็ระแคะระคายบ้างแหละครับคุณพ่อ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะป้าจุ๋มเขาเป็นญาติของเราครับคุณพ่อ
เช็ค แกจะเป็นประธานบริษัทแทนพ่อ แกต้องเด็ดขาด ส่วนเรื่องป้าของแก เดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง
ครับคุณพ่อ
หน่อยมาทำงานวันแรกก็สายเลยนะ
ขอโทษค่ะ คือหนู
ไม่ต้องมาอ้าง เพราะข้ออ้างของเธอ บริษัทไม่รับฟังหรอกนะ
เป็นพนักงานบัญชีแต่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองได้ยังไงฮะ
ขอโทษค่ะ ต่อไปหนูจะไม่มาสายแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แล้วนี่เธอห่ออะไรมากิน
แคนาค่ะ พอดีหนูเห็นมันตกอยู่ข้างทาง หนูก็เลยเก็บมา
อ๋อที่มาสายนี่มัวแต่ไปเก็บดอก สวัสดีค่ะท่านประธาน อ๋อได้ค่ะสะดวกค่ะ หนูบีมท่านประธานเรียก
คุณแม่
มันมีการโอนเงินของไตรมาสนี้ที่ไม่มีบิลถึง12ล้านบาท ผมอยากทราบที่มาที่ไปของเงินจำนวนนี้
ท่านประธานคะ หนูขอโทษค่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมคะเป็นเหตุผลที่ท่านประธานรับเด็กใหม่เข้ามา
ก็ไม่เชิงซะทีเดียวหรอกครับพี่จุก ผมเห็นว่าบัญชีมีช่องโหว่ก็เลยรับเด็กเข้ามาช่วย
หนูบีม หนูเห็นน้าของหนูทำไหม อีกหน่อยก็คงจะเฉดหัวเราสองคนแม่ลูกออกจากบริษัท
คุณแม่
มาสไตล์นี้ทุกที กลิ่นอะไรอ่ะ
หืมหอมปลาร้าขนาด
คุณแม่คะ นี่เธอทำอะไรเนี่ยกลิ่นหึงไปถึงข้างบนเลย
เออขอโทษค่ะ พอดีหนูทำน้ำพริกปลาร้าจะกินกับแคนานะคะ
หืมของดีๆมีก็ไม่กินมากินของอะไรก็ไม่รู้
สรุปกลิ่นอะไรอะที่เหม็น
อ๋อท่านประธานเด็กใหม่คนนี้นะคะทำน้ำพริกปลาร้ากินกับดอกแคนาหยี
ดอกแคนาเหรอ
คุณน้าโมโหแล้ว แกเดือดร้อนแน่นางเด็กใหม่
เธอทำแบบนี้เธอต้องการจะเปิดศึกกับฉันใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วเธอส่งข้อมูลบัญชีไปให้ท่านประธานทำไม
เออคือมันเป็นคำสั่งโดยตรงจากท่านประธานนะคะ
หยุดเลยเธอไม่รู้หรือแกล้งโง่ว่าฉันกับท่านประธานเป็นญาติกันแทนที่เธอจะส่งข้อมูลบัญชีมาให้ฉันก่อน
คุณแม่คะ ไล่ออกเลยดีไหมคะ
ดีลูก ท่านประธานโทรมา สวัสดีค่ะท่านประธาน ค่ะได้ค่ะ แม่
มีการโอนเงินไป4บริษัทจำนวน9ครั้งรวมทั้งหมด12ล้านบาท
คุณแม่
จริงๆพี่ก็พอจะทราบข้อมูลอยู่แล้วล่ะค่ะกำลังจะตรวจสอบอยู่พอดี
คงไม่ต้องแล้วล่ะครับพี่จุ๋มเพราะผมให้ตาเช็คจัดการแล้วครับ
ท่านประธานคะ พี่ว่าท่านรองอ่ะเขายังเด็กอยู่ เกี่ยวกับเรื่องบัญชีให้พี่จัดการดีกว่าไหมคะ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน ที่ท่านประธานนัดหนูไว้อะค่ะ
อ้าวหนูไปตอนนี้เลยเหรอ
ค่ะท่านประธาน แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะ
สะดวกสะดวก เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปข้างนอกก่อนนะ ไปหนู
แหมสงสัยท่านรองจะได้แม่ใหม่ซะแล้ว
คุณแม่คุณแม่ มันลวกกินอีกแล้วค่ะ
จะทำอะไรอะคะ
กินเข้าไปได้ยังไงอาหารชั้นต่ำแบบนี้
อาหารมันกินเพื่อให้ร่างกายเราอยู่รอด มันไม่มีหรอกนะคะชั้นต่ำ แต่ถ้าจะต่ำมันก็คือจิตใจของเราค่ะ
คุณแม่
แกว่าฉันเหรออยากกินเลย
อย่านะคะ
ถ้าอยากจะกินก็มาเก็บกินเอา
คุณแม่ ดีค่ะ
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ
สะใจ มีอะไรไหม
นี่มันยังน้อยไปอย่าคิดนะว่าท่านประธานจะปกป้องเธอไปได้ตลอด
เกิดอะไรขึ้น นี่ฝีมือใคร
พี่เองแหละ อ๋อใช่สิไปข้างนอกกันมาแล้วนี่คอยดูเหอะเดี๋ยวก็คงจะเข้าข้างกัน
นี่พี่จุ๋มพูดเรื่องอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ท่านรองคะ ท่านรองรู้หรือเปล่าคะว่าท่านประธานกับ เขาไปข้างนอกกัน
อ๋อ รู้สิครับ ทำไมจะไม่รู้ ก็คุณพ่อบอกผมแล้วว่าจะไปเก็บแคนา
ฮะ
ฮะ เก็บแคนา
เก็บแค่นะ
เช็ค ตอนนี้พ่อได้ข้อมูลของบัญชีแล้วนะ แกไปจัดการให้ด้วย
ครับคุณพ่อ
เออ แล้ววันนี้ก่อนเที่ยงพ่อจะไปเก็บแคนานะ
อะไรนะครับคุณพ่อ คุณพ่อจะไปเก็บยังไง แล้วไปกับใคร
พ่อจะไปกับพนักงานบัญชีที่เข้ามาใหม่ วันนั้นพ่อเห็นเขาต้มทาน พ่อเลยนึกถึงสมัยเด็กๆ ที่พ่อเก็บกับย่าของแก พ่อน่าจะทานข้าวได้เยอะ
ครับ ขอแค่คุณพ่อทานข้าวได้เยอะๆ ผมก็พอใจแล้วครับ
นี่ไงล่ะคะท่านประธาน ดอกแคนาที่หนูแวะเก็บตอนเช้า
เยอะจริงๆ เห็นแล้วนึกถึงตอนที่คุณแม่ผมพามาเก็บที่ทุ่งเลย
ค่ะท่านประธาน เดี๋ยวหนูเก็บให้นะคะ
มา เดี๋ยวผมช่วย
นั้นก็แสดงว่า
ใช่ค่ะ แคนาจานนี้เป็นของท่านประธานค่ะ
หมดกัน อดกินของดีเลย
ขอโทษค่ะท่านประธาน
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร เรื่องแคนาผมไม่ติดใจ แต่เรื่องที่พี่จุ๋มโกงเงินบริษัท ตอนนี้แต่เช็คมีหลักฐานแล้ว
ท่านรอง ป้าผิดไปแล้วจะทำอะไรก็เห็นกับความเป็นป้าหลานกันนะลูก
เช็ค ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แกเป็นประธานบริษัทแทนพ่อ เรื่องนี้แกจัดการให้เด็ดขาดเลยแล้วกันเช็ค
ได้ครับคุณพ่อ
คุณแม่ เช็คหลานป้า
หยุดเลย นับตั้งแต่วินาทีนี้ ผมขอไล่ป้าจุ๋มและเธอด้วยบีมออกไปจากบริษัท
พี่เช็คจะทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้นะ เราเป็นญาติกันนะ
ก็เพราะเราเป็นญาติกันไง พี่ถึงไม่แจ้งความ จะออกไปดีๆหรือให้พี่แจ้งตำรวจ ได้ แจ้งตำรวจเลยก็ได้นะ
นี่แหละ อันตรายของคนใกล้ตัว
จำไว้นะคะ อาหารไม่มีคำว่าชั้นต่ำหรือชั้นสูง เพราะมันเป็นแค่ปัจจัยอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต ถ้าจะมีสูงต่ำก็คงจะเป็นจิตใจของคนมากกว่านะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน